เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายที่ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน อร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อย
ของฉันอร่อยกว่า
มันก็อร่อยทุกที่แหละ อร่อยไหมนะใช่ไหม
อร่อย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  อร่อยอ่ะ เรามากินร้านนี้ทุกวันไหม
เรามากินร้านนี้ทุกวันเลย
ร้านไหนคะ
ร้าน
ร้านนี้นะคะ
แม่ค้าชื่ออะไรคะ
แม่แนน
เมนูอะไรเนี่ย
เมนูผัดกับลูกชิ้นค่ะ
สปาเกตตี้สัตว์ครับ
ใช่
พาสต้า
อ๋อมัสตาร์ดสัตว์
อ้าวอีอุ้ย ใจเย็นๆเป่าด้วยค่ะ
<laughs>
อืม ค่อยๆกิน
ร้านนี้เขาบอกว่าให้ค่อยๆกินเขามีกฎของเขา
อันนี้เป็นเลมอนนะที่เรากินนะใช่ไหม เลมอนอร่อย รสชาติอร่อยมาก
อันที่มันเป็นไส้ชีสของในกล่องคือไหนอ่ะ
มันก็ละลายหมดแล้วค่ะ
อ้าว มาเพื่อน เรามาชิมอันนี้บ้างว่าจะอร่อยไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่ชิมหรอก
ลองแล้วอู้
มันเปรี้ยวจริงจ๊ะ
กินข้าวก่อนสิคะ
ของดีต้องลอง
เผ็ดนะ
หวานนะครับอร่อย
อันนี้เผ็ดมากอันนี้เป็นเผ็ดอันนี้มะม่วงอันนี้เป็นเผ็ดอันนี้ก็เผ็ดที่ไหนกินของนั่นก็เผ็ดอันนี้ก็เผ็ด อันนี้เป็นเมนูเผ็ดมากมีเมนูที่มันไม่เผ็ดด้วยนะ
กินให้อร่อยนะคะ
ครับ
ค่ะลูกค้า
เย่ แม่ค้าสิไม่ใช่ลูกค้าค่ะ ลูกค้าคือคนที่นั่งกิน อันนี้คือแม่ค้า แม่ค้าไม่ใช่ลูกค้า จีน่ากับจีเนสเป็นลูกค้า แม่เป็นแม่ค้า
ค่ะนี่ค่ะแม่ค่ะ
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะแม่ค่ะ